สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน เข้าสู่วิชาทักษะการใช้ภาษาไทย ในบทที่ 6 เรื่อง ทักษะการพูด ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. อธิบายความหมายของการพูดได้ 2. อธิบายความสำคัญของการพูดได้ 3. จำแนกประเภทของการพูดได้ 4. พัฒนาตนเองให้เป็นผู้พูดที่ดีได้ 5. ปฏิบัติตามขั้นตอนของการพูดประเภทต่างๆได้ ก่อนที่เราจะรู้วิธีการพูด เรามารู้จักความหมายของการพูดกันก่อนนะคะ การพูดคือการถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ทัศนคติ โดยการสื่อสารผ่านทางน้ำเสียง ถ้อยคำ ภาษา เพื่อนำข้อมูลต่างๆของผู้พูดไปยังผู้ฟัง โดยมีการแสดงท่าทาง อากัปกิริยาของผู้พูดประกอบบ้าง แล้วผู้เรียนทราบไหมคะว่า การพูดมีความสำคัญมากในการใช้ชีวิต การพูดจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อผู้พูดมีทักษะการพูดที่ดี ลองมาชมตัวอย่างคลิปการพูดของบุคคลท่านนี้นะคะ
ท่านอธิการบดี คณาจารย์ นักศึกษาและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดี กับการครบรอบ 10 ปีของคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้ทราบว่า 10 ปีก็ได้มีความเติบโต มีความก้าวหน้า ได้ผลิตบัณฑิตออกไปแล้วก็ 6 รุ่น แล้วก็มี เยาวชนนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจ ที่จะเข้ามาศึกษาที่คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพิ่มขึ้นโดยลำดับ และก็ต้องขอแสดงความชื่นชม ว่าทางคณะก็ได้จัดกิจกรรมในการ ฉลอง 10 ปีนี้ ด้วยการเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ได้มีโอกาสมา กล่าวปาฐกถาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือท่านอดีตเลขาธิการอาเซียน ก็ได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็เป็น คนหนึ่งที่ตัดสินใจ เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ ในช่วงที่ เข้ามหาวิทยาลัย แต่ว่าปริญญาตรีที่ผมศึกษา จริงๆแล้วเป็นปริญญาที่เขาบอกว่า สอนสำหรับนักการเมืองอาชีพ คือเป็นปริญญาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ซึ่งเปิดสอนที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด แต่หลังจากจบปริญญาตรีแล้ว ผมก็ศึกษาต่อปริญญาโท ในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ แล้วก็วิทยานิพนธ์ที่ทำในขณะนั้น ก็เป็นเรื่องของ การศึกษาวิเคราะห์ บทบาทของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF ในการเข้าไปแก้ไขวิกฤตทางการเงิน ของประเทศต่างๆ ที่จริงตอนเรียนไม่ทราบหรอกครับว่าจะต้องได้ใช้ ความรู้จากการทำวิทยานิพนธ์แบบของจริง เพราะว่าในยุคที่ผมเป็นนักศึกษาอยู่ เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจในแถบเอเชีย ได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จมาก เป็นแบบอย่างของการพัฒนา แต่ว่าหลังจากที่ผมจบกลับมา เข้ามาสู่การเมือง ทำงานการเมืองมาจนถึงปี 2540 ก็ปรากฏว่าประเทศไทยต้องประสบกับวิกฤต เศรษฐกิจ วิกฤตทางการเงินครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ แล้วก็หลังจากนั้นมีโอกาสเข้าไปทำงานในฐานะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมอยู่ในทีมงานทางด้านเศรษฐกิจของท่านอดีตนายกชวน ก็เป็นจังหวะเวลาที่รัฐบาลก่อนหน้าไปเซ็นสัญญากับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เคยศึกษาสิ่งที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำงานของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้น ตรงกับ ปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะผมก็จำได้ว่าตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษา ก็ตั้งข้อสังเกตว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศ มักจะไปกำหนดเงื่อนไขเข้มงวดกวดขันเรื่องนโยบายการเงินมากเกินไป ทำให้เศรษฐกิจเนี่ย ชะลอตัวรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น นะครับแล้วก็ตอนไปเป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลก็ต้องเจรจาเรื่องนี้กับกองทุนการเงินระหว่างประเทศตลอดเวลา ครับ ช่วงที่มีโอกาสดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็พอดีเจอกับปัญหาวิกฤตการเงินโลก อีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันนะครับว่าความจริงแล้ว เนื้อหาวิชาของ เศรษฐศาสตร์ สามารถที่จะนำไปปรับใช้ จากการทำงานจากประสบการณ์จริง แล้วก็เห็นคุณค่านะครับของความรู้ที่ได้รับในการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์
เจากคลิปที่ดูผู้เรียนจะเห็นได้ว่าการพูดที่ดีประกอบไปด้วย 1. ผู้พูดต้องมีบุคลิกภาพที่ดี 2. ผู้พูดต้องมีจุดประสงค์ในการพูดที่แน่นอน 3. ผู้พูดต้องมีความรู้และความคิดที่ดี 4. ผู้พูดต้องมีปฏิภาณไหวพริบที่ดี 5. ผู้พูดต้องมีความรู้ความสามารถทางภาษาที่ดี 6. ผู้พูดต้องมีความตรงต่อเวลา 7. ผู้พูดต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง 8. ผู้พูดต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์ผู้ฟัง 9. ผู้พูดต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 10. ผู้พูดต้องมีลีลาและศิลปะในการพูด สำหรับทักษะการพูดที่ผู้เรียนในระดับอุดมศึกษาสามารถนำไปใช้ในการเรียนได้แก่ ทักษะการพูดทางวิชาการ และการพูดในโอกาสต่างๆ การพูดทางวิชาการเป็นการพูดที่มุ่งเสนอสารที่เป็นความรู้ และความคิดเห็นอย่างมีหลักวิชาในวงการของศาสตร์ต่างๆ เช่น การบรรยาย การนำเสนอรายงาน การกล่าวสุนทรพจน์ การกล่าวคำปราศัย การกล่าวรายงาน เรามารับชมคลิปตัวอย่างการพูดทางวิชาการกันนะคะ
เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายวัชรินทร์ทวีโชติโรงเรียนศรีหนองกาวิทยา จังหวัดขอนแก่น ทุกสรรพชีวิตเกิดมาล้วนไม่ต้องการการเบียดเบียน ทุกคนย่อมประสงค์จะดำเนินชีวิตตามปกติสุข แต่ในความเป็นจริงแล้วสยามประเทศในวันนี้ ทั่วปฐพีเกลื่อนกลนไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ ผืนดินทาบทาด้วยกลิ่นอายคอร์รัปชันเริ่มจากการคอร์รัปชันในเรื่องเล็กๆ ของเด็กไม่รู้ประสาที่เดินตามหาอากาศ คอร์รัปชันมโนภาพอ้างว่ากำลังตามจับตัวอะไรสักอย่าง การคอร์รัปชันของ 18 มงกุฎที่แอบอ้างศาสนาพุทธหลอกโอนเงินบริจาคผ่านเครือข่ายใหญ่พิภพ และการคอร์รัปชันผลาญงบที่มีอานุภาพทำร้ายรุนแรงที่สุด คือการคอร์รัปชันของเหล่าข้าราชการและนักการเมือง ผู้รุ่งเรืองจากสิทธิ์และเสียงของประชาชน แต่ยายเขาเหล่านั้นถึงตอบแทนหนึ่งเสียงที่ภักดี ด้วยการย่ำยีความหวัง ดับความฝัน ตั้งหน้าตั้งตามุ่งจะโกงกินอย่างอึกกระทึก โดยไร้อย่างอายสำนึกว่าจะทำร้ายฉันและทำลายชาติ ประการแรกทำร้ายฉัน โครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก แต่ผู้นำท้องถิ่นผูกขาดบริษัทปุ๋ยเคมีไร้คุณภาพ ครอบครัวของกระผมทำนาจนเหงื่ออาบ แต่ก็ยังไม่สามารถสลัดคราบความจนออกไปได้ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ชนชั้นรากหญ้าในชนบทอย่างกระผมพึงจะได้รับ งบประมาณมากเกินขนานับแต่โดนเปลี่ยนโดนปรับตามอำนาจการตรวจจ้าง ถนนเสริมใยเหล็กตารางเมตรละ600พอก่อสร้างไปสักเล็กน้อยกลับลดระดับความลึกประดับไปด้วยความสึกกร่อน กระผมต้องค่อยๆหย่อนล้อรถจักรยานยนต์ลงหลายร้อยหลุมก็เกิดเป็นความกลัดกลุ้มในสวัสดิภาพของตนเอง การคอร์รัปชันเวลาสอนบั่นทอนสติปัญญาผู้เรียนการโกงอย่างแนบเนียนในคดีสนามฟุตซอลอ้างว่าเพื่อสร้างโอกาสทางการกีฬาแต่คุณภาพนั้นด้อยค่ากว่าราคาก่อสร้าง เหล่านี้คือการคอร์รัปชันที่ทำร้ายร่างกายจิตใจและสติปัญญาฉันอย่างน่าอาดูร แต่การทำร้ายที่อำมหิตและโหดเหี้ยมที่สุดคือการทำร้ายจิตสำนึก ฉันคือเยาวชนผู้ด้อยเดียงสาท่านผู้เป็นข้าแห่งแผ่นดินมีวิถีไม่ซื่อสัตย์เช่นไร เยาวชนไทยย่อมคุ้นชินและซึมซับวิถีอุบาทนี้ เมื่อฉันมีสำนึกโกงเป็นวิถีแล้วเป็นไปได้ว่าฉันอาจเผลอไผลทำร้ายผู้อื่นโดยไร้สำนึกก็เป็นได้ ประการที่2ทำลายชาติเป็นที่น่าเศร้าที่ทุกกระทรวงทบวงกรมล้วนหมองตรมด้วยการคอร์รัปชัน เจ้าหน้าที่ที่ดินออกโฉนดรุกพื้นที่อุทยานสถานพยาบาลมีการปลอมใบสั่งซื้อยาเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ยักยอกเงินจำหน่ายสินค้าและธนาณัติการเลือกปฏิบัติสมยอมในการประกวดราคาจ้างเหมาการโกงเงินเข้ากระเป๋าด้วยการเบียดเบียนเงินค่าธรรมเนียมการคอร์รัปชันแยบยลร้อยเหลี่ยมคือการคอร์รัปชันทั้งระบบเกี่ยวข้องกับบุคคลทุกระดับเหล่านี้คือภาพคอร์รัปชันที่ถ่ายทำจริงและเป็นบุคคลจริงๆเมื่อหน่วยงานพัฒนาชาติต่างอมเงินทุกบาทที่มาจากภาษีประชาชน แล้วจะเหลือทรัพยากรใดเล่าไว้ให้บริหารประเทศ อย่าว่าแต่หยุดการพัฒนาเลยครับแม้แต่ในโรงพยาบาลที่มีการคอร์รัปชันเครื่องมือแพทย์แค่เพียงจะต่อลมหายใจให้กับคนในชาติก็ยังยากเต็มกลืน คอร์รัปชันจึงทำลายสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนในชาติพึงจะมีพึงจะได้และเมื่อทรัพยากรคนอ่อนแอลงแล้วใครเล่าจะเป็นกำลังนำชาติสู่ความเจริญ ถึงวันนั้นชาติไทยคงถูกตราหน้าว่าศึกในทำลายชาติ พลเอกเปรมติลสุรานนท์ได้กล่าวย้ำอยู่เสมอว่าอย่าให้คนไม่ดีทำลายชาติ ทุกท่านครับสมาร์ทโฟนที่เราจับต้องอยู่ทุกวันคือนวัตกรรมสร้างสรรค์ที่อยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา คงเป็นเรื่องน่ายินดีถ้าเรานำคุณค่านั้นมากำจัดคนไม่ดีและป้องกันการถูกทำร้ายจากการคอร์รัปชันด้วยการเลือกโหลดแอปพลิเคชันที่สร้างสรรค์เพื่อรับข่าวสารที่ทันสมัยเร่งเรียนรู้ภัยและรูปแบบการคอร์รัปชันร่วมด้วยช่วยกันแชร์ข่าวทุจริตร่วมโพสต์ปลุกจิตสำนึกละอายโกงเชื่อมโยงปุ่มทวิตเตอร์เปิดโปงข้อมูลของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งนี้เราต้องปฏิบัติให้พร้อมสรรพเป็นวิถีเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คนดีเข้าไปบริหารชาติบ้านเมือง ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งองค์ราชันผู้ยิ่งใหญ่ มีทหารพระราชาผู้เกริกไกรตรากตรำในหน้าที่ ไม่เสียดาย แม้ชีวีจะดับสลาย แต่ผู้มุ่งจะคอร์รัปชันทำร้ายฉันทำลายชาติ ก็มีจำนวนมากมาย เกินกว่าที่กฎหมายอย่างรัฐธรรมนูญฉบับใด ๆ จะกำจัดได้ ก่อนที่จะมีคดีจารึกเพิ่มในพิพิธภัณฑ์กลโกงชาติ เรามาร่วมกันประกาศ หยุดคอร์รัปชันไม่ให้ทำร้ายฉันไม่ให้ทำลายชาติกันนะครับ เพราะพวกเราคือสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้อยู่ในโหมดการบิน ที่นิ่งดูดายเพื่อรอดูความฉิบหายของชาติ แต่เราเปลืองปราดด้วยโหมด cellular ที่พร้อมจะก้าวหาปัญญาและไล่ล่าปราบคอร์รัปชันให้สิ้นแผ่นดินไทย หยุดคอร์รัปชันทำร้ายฉันทำลายชาติ ไทยพินาศเพราะกลโกงเกลื่อนกลนทั่ว เร่งรู้ภัยแชร์ข่าวโกงโดยไม่กลัว ปกป้องตัวปกป้องชาติให้คลาดโกง ขอบคุณและสวัสดีครับ